เอาละค่ะคุณผู้ชมค่ะนะคะ อย่างที่บอกไว้ว่าวันนี้นะคะ โอ้โห วันศุกร์หรรษาอย่างนี้นะคะ รายการของเราสองสาวเมามันจะต้องพิเศษมากๆกว่าทุกๆวันค่ะ เพราะว่านอกจากนะคะนี่เลยเราจะมีกัน2คนแล้วใช่ไหมอ้อ
ใช่แล้วค่ะ
วันนี้ค่ะเราจะมีอีก2สาวสวยและที่สำคัญเขาบอกว่าเขาเนี่ยแซ่บเวอร์มากๆจะเป็นใครเดี๋ยวเรามาพบกับเธอกันเลยดีกว่าค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดี
ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
นึกว่าใคร
สวัสดีค่ะ
สวัสดี
ที่ไหนที่แท้ก็น้องที่มาจากญี่ปุ่นนี่เอง
อืม อ่า
เอาไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช
import มา
่
นึกว่ามาจากเกาหลี
โดยตรงเลย
นี่คะนี่เลยเดี๋ยวแนะนำตัวให้คุณผู้ชมทางบ้านรู้จักกันสักนิดนึงดีกว่าค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ น้องแอนนาเลดี้แซบเวอร์ค่ะ
ค่ะกล้องอย่ามาจับดิฉันดิฉันไม่ใช่แอนนาค่ะคนนี้
อย่าพึ่งนะคะนี่
น้องคนนี้น้องแอนนา
สาวสวยของเรา
สวัสดีค่ะน้องนุ่น เลดี้ แซ่บเว่อร์นะคะ จากสังกัดค่ายรถไฟดนตรีค่ะ
ค่ะ โอ้นะคะเรียกได้ว่าค่ายนี้เนี่ยมีสาวๆนอกจากจะเสียงดีแล้วยังสวยด้วยนะ
ใช่ เรียงมาเป็นขบวนรถไฟกันเลยทีเดียวนะคะเรียกว่า Import แล้วก็สวยมากด้วย
ใช่แล้วค่ะนะคะ ค่ะ
แต่เขาบอกว่าสองสาวเนี้ยเคยออกอัลบั้มมาแล้วนะคะ ก่อนหน้านี้อยากจะรู้นิดนึง ให้แนะนำนิดนึงว่าก่อนหน้านี้คืออัลบั้มอะไรคะ
ค่ะ ก็สำหรับอัลบั้มที่แล้วที่ผ่านมานะคะ ก็คือสี่สาวซนแซ่บก็ยังจำกันได้ไหมเอ่ย
อ๋อมี 4 คน
ค่ะใช่
สี่
เราจำได้
แล้วสี่
คน
นี่ไงนี่ไ
คนนี้
นี่ไง4 ค
นี่ไ
เลย
ง
ง
ค่ะ
นสีเป็นสีสาวโซนแซบใช่
ค่ะ
อืม
ไหมคะ
ใช่แล้วค่ะ
ค่ะ
เนาะ
สวยทั้ง 4 คนเลยนะคะ ก่อนหน้านี้ก็คือสี่สาวซนแซบ
ค่ะ
ใช่
ค่ะ
แต่ตอนนี้
ค่ะ
2 คนก็ยังคงความแซบเหมือนเดิม
ค่ะ
คราวนี้ 2คนกลายเป็น
นะคะ
Lady แซ่บเวอร์
ค่ะใช่
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมคะ แล้วขอถามหน่อยขอถามย้อนกลับไปหน่อยนะคะว่า
ค่ะ
ค่ะ
เข้าวงการในวงการ เพลงเนี่ยเข้ามาได้ยังไงกัน
ค่ะก็สำหรับนุ่นนะคะนุ่นก็คือว่าก่อนอื่นก็คือได้มาอยู่กับพี่เคโนเนม
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
สังกัดค่ายลานาทยา
ค่ะ
ก็คือได้มาฝึกร้องเล่นเต้นคุยอะไร
อืม
แล้วก็ได้ออกซิงเกิล
ค่ะ
กับพี่เขาเป็นสองเพลงเป็นเพลง
อ๋
ค่ะ
ช้าหนึ่งเพลงเพลงเร็วหนึ่งเพลงนะคะ
อ
แล้วก็คือได้ฝึกมาเรื่อยๆจนพี่เคเนี่ยได้รู้จักกับคุณระยาเจ้าของค่ายรถไฟดนตรี
ค่ะ อ๋
ค่ะ
ซึ่งณตอนนั้นเขามีโปรเจกต์ทำสี่สาวซนแซ่บแต่ว่ายังขาดอยู่หนึ่งสาวอะไรอย่าง
อ อ๋อ โอ้
ค่ะ
เงี้ยค่ะขาด
นุ่นก็เลยไปเสียบสาวที่4เลย
เป็นสาวที่ 4 เข้าไปเลย
ประมาณนั้น
โอ
ใช่ค่ะ ก็เลยแบบว่าส่ง
้
อ๋อ
demo เพลง ส่งโปรไฟล์รูปภาพอะไรเงี้ยไปให้คุณระยะคุณระยะก็โอเค
อ๋อ โอเค
แบบว่าน่าจะอายุไล่เลี่ยกัน น่าจะเข้ากันได้
รุ่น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 อะไรอย่างเงี้ยอย่า
ใช่ค่ะ
ค่ะ
บอกนะว่าน้องนุ่นคนนี้เหรอ
ใช่ค่ะ
นี่ไงนุ่นใช่ไหม
ทำไมสวยขึ้นเยอะมากไม่มีแววเดิม
เออ รู้ทางเลยไง
รู้ทางเลยใช่ไหมคะ
ใช่ไหม มาทางด้านของแอนนาบ้างค่ะเข้า
ค่ะ
ค่ะ
วงการในเรื่องของเพลงนี้มาได้ยังไงเอ่ย
ค่าของน้องแอนนานะคะ ก่อนอื่นเลย ก่อนที่จะมาเป็น สี่สาวโซแซบแล้วก็เลดี้แซบเวอร์เนี่ยน้องแอนนาประกวดมาก่อน
ค่ะ อ๋
ใช่
อืม
อ
เป็นนักร้องประกวดมาก่อน ก็ไปประกวดล่าสุดเลยก่อนที่จะเข้าวงการก็คือเวทีไทย
อ๋
ค่ะ
ค่ะ
อ
มีเวทีด้วยนะการัน
แล้วก็
เวทีลูกทุ่ง
ตี
เวทีไทย
อ่า
ไทยอะนะอ๋อ
ค่ะ
ค่ะแล้วเข้ามาอยู่ในเรียกว่าสี่สาวนะคะแซ่บเวอร์ได้ยังไงตรงนี้
ค่ะก็มีพี่ทีมงานนะคะไปที่เวทีไทยเพราะว่า ตอนนั้นพี่เดวิดยังอยู่ที่บริษัทรถไฟดนตรีอยู่
ค่ะ
อ๋อค่ะ
ค่ะ ก็ไปร้องไปโชว์ตัวก็เลยมีพี่ทีมงานเห็นแล้วก็ให้นามบัตรแล้วก็ให้ไป
ค่ะ
test เสียงค่ะ
อื
ค่ะ
ใช
ม
่
แน่นอนว่าทั้งคู่เนี่ยก็ยังอยู่สังกัดค่ายเดิมถูก
ยังอยู่
ใช่ค่ะ
ไหมคะนั่น
รถไฟ
รถไฟ
ก็คือ
ดนตรีค่ะ
ดนตรีค่ะ
ค่ายรถไฟดนตรีถูกไหมคะ
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
อืมนะคะ
แล้วทางด้านของในเรื่องของการรวมตัวของสี่สาวแซ่บเวอร์ที่สี่คนสี่สาวสี่แซ่บสี่แซ่บเนี่ยนะคะเรียก
อ่ะ
ค่ะ
ว่าเขาบอกว่าห่างหายจากตรงนี้เนี่ยไปนานหรือเปล่ากว่าจะมารวมกันใหม่อีกครั้งหนึ่ง
ก็คือ
อันนั้นเป็นสี่สาวสนแซ่บ
ถามว่า ใช่
ใช่แล้วก็
สี่สาวสนแซ่บ
ค่ะเป็นสี่สาวโซนแซบก็คือต้องบอกก่อนว่าตอนที่เป็นสี่สาวเนี่ยเวลาไม่ตรงกัน
มารวมกันอีกทีหนึ่ง
ค่ะ
ค่ะก่อนที่จะมาทำเหลือ2คนนะคะ
อ๋อ ค่ะ
เวลาไม่ตรงกันเนื่องจากว่าอีก2คนเนี่ยก็คือมีพี่อีฟแล้วก็มีเหมียวคุณาทานใช่
อ่าค่ะ
อืม
ก็เหมียวเนี่ยเขาติดเรียน
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะก็คือประมาณว่าจะเรียนให้จบเร็วๆเพราะว่าเขาเรียนครูด้วย
อ๋
ค่ะ
อืม
อ
ส่วนพี่อีฟก็มีธุรกิจส่วนตัว
ธุรกิจส่วนตัว
อ๋
ค่ะ
ก็หา
อ
ก็หลังจากสี่สาวกลับมาเป็น Lady Server นี่ก็ใช้เวลาประมาณ1 ปีค่ะ
ค่ะ 1ปี
หนึ่งปี
ประมาณ1 ปี
ค่ะ
โอ้โห
ใช่
เรียกได้ว่าอย่างนี้ทั้งคู่ดังแล้วแยกวงใช่ไหม
ใช่หรือเปล่า
ไม่ใช่
ไม่ใช่
ไม่ใช่นะ
ขอเคลียร์
ไม่ใช่
ไม่นะ
เลย
นะ
พี่เกดบางทีเขาบอกว่ามีปัญหาภายในกันหรือเปล่
อ๋อ เอาหรือ
ไม่มี
า
เปล่าเหมือนแบบดาราเซเลบอะไร
ไม่มีไม่มีแน่นอน
เออ
อย่างงี้ไงอ๋อไม่มีใช่
<laughs> ไม่มีแน่นอนค่ะก็คือ
ค่ะ
ไหมคะ
ก็ยังติดต่อคุยกันกับพี่อีฟกับเหมียวอยู่แบบปกติเลย
ใช่
ปกติใช่ไหม
ค่ะใช่ค่ะ
เพียงแค่ว่าเวลามันไม่ตรงกันบางคนก็ต้องมีภาระหน้าที่กันในแต่ละอาจจะไม่ตรงกันอะไรอย่างเงี้ย
คะ อืม อ๋
ค่ะ
ค่ะแต่ว่าก็ยังคุยกันเป็นเพื่อนกันปกติค่ะ
อเนาะ ค่ะภาระก็แตกต่างกันไป
อืม
ใช่ค่ะ
นะคะอ่ะ
นะคะจากสี่สาวทีนี้เหลือสองสาวอยากจะรู้นิดนึงว่าทำไมถึงเปลี่ยนมาเป็นชื่อของ
ค่ะ
Lady s a p p e r ใครตั้งชื่อนี้ให้คะ
อืม
ค่ะสำหรับ
ค่ะ
Lady แซ่บเวอร์นะคะก็เป็นพี่ๆทีมงานค่ะ
ใช่เป็นคนตั้ง
ค่ะ เขา
ใช่ตั้ง
ให้ก็คือ
เห็นถึงความว่าเรา
ให้
ความแซ่บหรือเปล่า
แซบแล้วเราก็ต้องแบบเวอร์เวิร์นอย่างเงี้ยเหรอ
ก็คือ
<laughs> หรือยังไง
ไม่ใช่คือตอนที่เป็นสี่สาวโซนแซบใช่ไหมมัน
ค่ะ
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 ก็ชื่อมันก็แซบอยู่แล้วสี่คนเนี่ยก็แซบอยู่แล้ว
อ่า
ใช่
และยิ่งพอมาเป็นสองคนพอนี่ปุ๊บมันก็ยิ่งอยากให้เพิ่มความแซบขึ้นไปอีกให้เป็นแบบ
ก็คือ
อืม
เป็นแซบเวอร์
เป็นเวอร์ไป
อ๋
ไปเลยละกันอะไร
ต้องแซ่บ
เลย
อย่างเงี้ย
เวอร์อย่างงี้
อ
จากแซบแซบก็ให้แซบ
ใช่ไหม
เหมือนตอนนั้นสี่สาวเนี่ยอาจจะยัง
เวอร์ไปเลย
อืม
เด็กอยู่ก็เลยแบบซนๆ
ค่ะ
ใช่ค่ะ
ซุกซนตามภาษา
อ่
ใช่ซุก
เด็กๆใช่ไหม
า
ซน
ตอนนี้โตแล้วก็แบบว่าเฮ้ย
อ่าฮะ
ให้
ฉันแบบฉันแซ่บอะอะไรอย่าง
แบบ
เออ
เงี้ย
ดูจากการแต่งตัวก็รู้แล้วนะพี่เกดว่าแซ่บแค่ไหนนะ
อ่าใช่แล้วนะคะแล้วอยากจะรู้แล้วล่ะทีนี้นะคะไม่ว่าจะเป็นน้องนุ่นหรือว่าน้องแอนนา
ค่ะ
ค่ะ
ใครแซ่บกว่ากันคะ
เอ้ ยแร
เออ
ง
ถ้าแซบนี่ก็ต้องเป็นแอนนาเลยค่ะแอนนา
หรอ อุ้ยเรายอมได้เหรอเสียสละความแซ่บให้เขาอ่ะนะ
นาง ก็โหนางก็จะแบบแซบแซบซ่าซ่าแบบว่าคือทุกๆอย่างเสื้อผงเสื้อผ้านางก็จะชอบใส่รองเท้าสีแดงสีส้มอะไรอย่างเงี้ยที่เดี๋ยวนี้กำลังฮิตกันเลย
อืม อ๋อ ค่ะ
ใช่ไหม
รองเท้า
ค่ะ
แสดงว่าถ้าแอนนาแซ่บน้องนุ่นก็
อ่ะ แซบแซบ
ต้อง
ต้อง
เวอร์ใช่เขาจะเวอร์
<laughs> ใช่ไหม
ใช่ไหม
ดูไม่ยากเลยค่ะถ้าความเวอร์ดูไม่ยาก
ทำไมล่ะ
ดูจากสีผม
อ๋อ
ใช่
สีผม
อ๋
จะเวอร์
นะ
อ
ค่ะ
ค่ะ
นะคะเขาบอกว่าพอดูลุคขนาดนี้แล้วนะคะเขาบอกว่าจากสี่สาวแซ่บสี่สาวซนเนี่ยนะคะเรียกว่า
ค่ะ
อ่า
ตรงนี้พอปรับเปลี่ยนมาแล้วเขาบอกว่าเปลี่ยนไปเยอะมากเปลี่ยนไปมากแค่ไหน
อืม
นะคะอันนี้มีให้ดูด้วยใช่ไหมหรือว่ายังไงมีรูปให้ดูแต่ว่าดูเมื่อกี้นี้จาก VTR ที่เป็น4คนอยู่ก็
ค่ะ
เปลี่ยนมาก
ดิฉันยอมรับเพราะว่าดิฉันเนี่ยเป็นหนึ่งคนที่เคยสัมภาษณ์สี่สาวสนแซบในสมัยนั้นนะคะไอ้บอกอันนี้ใครอ่ะนุ่น
ๆอ่ะฮะ นี่ อันนี้ใครอ่ะอันนี้ใครขอโทษจริงๆ
อันนี้ นุ่นค่ะนุ่น
คือแบบจำนุ่นไม่ได้อะ
นุ่น
อ๋อ
เอ้
ตอนนั้นที่มาคราวก่อนเนี่ยน้องนุ่นจะแบบว่าเป็นสาวเหนือ
ย
อ่
นิ
หวานห
า
่
ว
ใช่ค่ะ
มๆหวา
าน
นๆอันนี้เปลี่ยนไปมากแต่หน้ามาอันนี้คือน้องนุ่นใช่ไหมคะ
เอ้ยแต่เปลี่ยนแล้วแบบพลิกลุกแล้ว
ค่ะค่ะ
สวยสวยขึ้น
สวยไปเลย
นะมีรูปอีกไหม
อันนี้นุ่นใช่ไหม
อันนี้ค่ะอันนี้ก็ยังเป็นนุ่นอยู่อันนี้
อันนี้แอนนาค่ะ
อันนี้แอนนาแล้ว
แอนนาแล้วอ่ะโอ้
แอนนา
อันนี้เป็นแอนนา
นี่ดูเปรี้ยวขึ้นนะคะดูเปรี้ยวดูแบบนะใช่ไหม
ใช่ แบ๊วสวยขึ้นอันนี้ก็คล้ายๆเดิมแล้วเป็นหน้ามาแล้ว
อ่าฮะคล้ายๆ
ค่ะ
นะคะ
แต่ว่าจากเรียกว่ามิวสิกวิดีโอที่เราดูครั้งแรกนี่
ค่ะ
ยังงงเลยว่าคนไหนเป็นคนไหนเพราะเปลี่ยนมากจริงๆ
คนนั้น ใช่แล้ว
แต่ว่าเปลี่ยนแล้วเปลี่ยนไปในทางที่ดีด้วยนะคะ
ใช่สวยขึ้นด้วยอะไรด้วยนะคะโอ้โหเรียกได้ว่าเป็นไงล่ะคุณผู้ชมถ้าอยากสวยเดี๋ยวปรึกษาสองสาวคนนี้ได้เลยนะคะเดี๋ยวแนะนำได้ว่าทำอย่างไรถึงสว่ยบ้างนะคะแต่ว่าช่วงนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะเดี๋ยวเราพักชมสิ่งที่น่าสนใจกันสักครู่ดีกว่านะคะเดี๋ยวช่วงหน้าเนี่ยสองสาวยังอยู่กับเราแน่นอน
ใช นะคะ
ค่ะ
นะคะเดี๋ยวพักกันสักครู่ค่ะ
เอ
น่ารักอ่ะ
อนะ
อย่าบอกนะว่าเพลงนี้คือเพลงของน้อง
ใช่แล้วค่
ใช่
ๆโอ้เพล
ะ
ค่ะ
งน่ารักมากๆคุณผู้ชมค่ะแน่นอนนะคะว่าช่วงนี้เนี่ยเราจะต้องมาพูดคุยกันต่อกับสองสาวLady
เลิศนะคะ
แซ่บเวอร์นะคะแต่ว่านี่เลยเปิดเพลงให้ฟังเมื่อกี้ไปท่อนหนึ่งแล้วอย่างนี้นะคะ
ค่ะ
อือฮึ
เดี๋ยวเราจะมาคุยกันถึงผลงานเพลงใหม่ๆค่ะที่เธอทั้งคู่เนี่ยจะมาอัปเดตให้เราได้ทราบกันนะคะเริ่มต้นกันเลยดีกว่าถามหน่อยว่า
ค่ะ
ทั้งคู่เนี่ยเป็น Lady แซ่บเวอร์ใช่ไหมคะทำไมต้อง
ค่ะ
Lady แซ่บเวอร์แล้วอะไรทำไมแบบ Lady Lady Beautiful อะไรอย่างงี้ไม่ได้เหรอคะทำไมต้อง Lady แซ่บเวอร์
มัน ได้แรงบันดาลใจจากเลดี้กาก้าค่ะ
เอา
ไม่ใช่
<laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
เอาไม่ใช่เหรอ
คือก็อยากให้แบบว่าเหมือนกับว่า
อืม
เราอยากให้ Lady คำว่า Lady แซ่บเวอร์เนี่ยอยากให้
ค่ะ
ค่ะ
คนรู้ก็คือว่าเราเนี่ยเสื้อผ้าหน้าผมอ่ะมันแซบมันเวอร์อะไรอย่างเงี้ยอยากให้
อืม
ค่ะ
คนจำเราได้ว่าเราคือแบบแซบเวอร์อ่ะเอาคนนี้อ่ะผม
อ๋
อ่
แซบผม
อ
า
ชุดอะไรอย่างเงี้ยเหมือนกับว่าอยากจะสร้าง
จำเพลงไม่ได้ไม่เป็นไรก็น้องของคนที่แซ่บ
จำคนก่อน
เออ
เวอร์ไง
ประมาณนั้น
อย่างนี้ใช่ไหม
ค่ะ
ใช่ค่ะ
แล้วทำไมเพราะอะไรมีคำถามว่าทำไมต้องเปลี่ยนลุคให้ตัวเองแบบว่าจากที่แบบเป็นเด็กน้อยร้องเพลงอยู่ๆก็แบบว่าโอ้โห มาแบบเปรี้ยวปรี๊ดใส่ถุงน่องสีส้มอะไรขนาดนี้กันเลยคะ
ใช่ทำไมเอ่ย
ค่ะก็ต้องบอกก่อนเลยว่า <laughs> ตอนนั้นก็คือแบบใสๆเด็กๆใช่ไหม
<laughs> ใช
ใช
คะ
่ค่ะ
แล้วแต่ตอนนี้ยุค
่
เปลี่ยนไป
เปลี่ยนไปแล้ว
มันเปลี่ยน
แล้ว
ใช่เปลี่ยนไปแล้วก็คือแบบว่าเป็นเทรนด์ของเกาหลีเพิ่ม
ใช่
ค่ะ
ขึ้นมามากขึ้นแต่ว่าเราก็ยังคงความเป็นลูกทุ่ง
ความเป็นไทย
ใช
ใช่ความเป็นไทยอ่ยู่
ค่ะ
ดูจากเสื้อผ้าก็คือจะเป็นกราฟิกแต่ว่าก็ยังคงเป็นแบบว่าเป็นลายไทย
เป็นเหรอ เป็นลายไทยอยู่
อ๋อเป็นผ้าลายไทย
ด้วย
อะค่ะ
อ่า
อยู่
ใช่ซึ่งเราได้
ใช่ค่ะ
ดีไซเนอร์ชื่อดังเลยนะคะชื่อพี่ไก่อูกัสค่ะ
ค่ะ อ่
อ๋อพี่
ใช่ที่
า
ไก่
เขามาดีไซน์เสื้อผ้าให้เรา
ค่ะ
อ๋อ
อะค่ะก็จะแบบว่า ให้ดูแบบว่าให้ดูเป็นเข้ากับวัยรุ่นอะเป็น
แฟชั่น
ค่ะอ๋อใช
แฟชั่นใหม่ขึ้นมา
แต่ก็ยัง่มีกลิ่นอายของความเป็นไทยอยู่ด้วย
ของ ใช
เขาเรียก่
ค่ะ
ค่ะ
ว่าเป็นลูกทุ่งร่วมสมัย
อ่า
ใช่ค่ะ
ถูกไหม
ใช่ค่ะ
นะคะเรียกว่านำเทรนด์กันเลยทีเดียวทีนี้เปลี่ยนลุคเยอะขนาดนี้อยากจะรู้นิดนึงว่ารู้สึกยังไงกับลุคใหม่ของตัวเองทั้งสองคนเพราะมันเปลี่ยนไปเยอะมากจริงๆ
อืม ใช่ค่ะ
ค่ะก็ต้องบอกว่าเปลี่ยนแล้วก็รู้สึกดีค่ะ
ดี ค่ะ
ค่ะ
ชอบใช่เพราะว่าก็ยังวัยรุ่นกัน
ชอบ
อ่า
อยู่
อ่ะ
อ่ะดูจากแอน
ค่ะ
ใช่
นานะคะจากตรงตอนแรกนี่เรื่องสีผมการ
ใช่
อ่า
แต่งตัวตัดหน้าม้าเนี่ยชอบหรือเปล่าครั้งแรกที่เห็นเป็นยังไงบ้าง
ก็คือถ้าหน้าม้าส่วนตัวชอบเป็นคนที่ชอบหน้าม้าอยู่แล้วด้วย
อ่
ค่ะ
ค่ะ
า
ค่ะ
อืม
ค่ะแล้วของน้องนุ่นล่ะคะ
ของนู่นนี่คือตอนแรกอ่ะ <laughs> มันอาจจะแบบว่าเฮ้ยเปลี่ยนอ่ะจากตอนแรกที่เราผมดำใช่ไหมแล้วพอมาเปลี่ยนลุคเปลี่ยนอะไรเราก็โอ๊ยไม่มั่นใจเลยอะไรอย่างเงี้ยแต่ต้องบอกว่าที่ผ่านมาเราไปแต่ละที่แต่ละที่คือมีแต่ได้รับความชมหมดเลยคือเขาบอกว่า
<laughs> เออฮะค่ะ ไม่มั่นใจ เออ ค่ะ โอ้
มันเปลี่ยนไปมากสวยมากน่ารักอะไรแบบว่าคือมันก็เหมือนเป็นกำลังใจแบบ
ใช่ไหมเออ
ใช
ว่าเอ่อเออเริ่มรักเริ่มชอบละอะไรอย่างเงี้ย <laughs> เริ่มชอบ
เริ่มชอบละใช่ไหมจากที่แบบว่าโอ้ยอะไรอะทำไมผม
ไม่เอาอะไร
อยากจะ
ฉันกลายเป็นผม
อย่างเงี้ ย
ร้องไห้
สีอะ
ใช่เดี๋ยวนี้ก็เลยโอเค
จะร้องไห้เลยเหรอตอนแรกเออ
ใช่ค่ะจะร้องไห้เลย
คือเหมือนว่ามันไม่ชินเพราะว่าไม่เคยเป็นคน
เออ
อ่า
ทำผมสักเท่าไหร่อะไรเงี้ยแต่ว่าพอนี่มาปุ๊บก็คนชอบเยอะขึ้นก็เลยโอ
ค่ะ
อืม
เค
ใช่
<laughs> ชอบ
ก็เริ่มชิน
ก็โอเค
ตามจะเริ่มชิน
เออตอนนี้ก็ชินแล้วล่ะเนาะ
ชินแล้วค่ะ
นี้ไปมหาลัยเพื่อนทักบ้างไหม
อืม
เพื่อนจำได้ปะเพื่อนจำได้ดีกว่าไหม
ทัก
หรือว่าจำไม่ได้
เพื่อนจำได้
ตอนเดินไปครั้งแรกเลยมองใครอะอะไรอะ
จำไม่ได้
ช่างกล้านะเธออะไรประมาณเนี้ย
เออ
<laughs> ก็จะบอกว่าเฮ้ยจำเราไม่ได้จริงเหรออะไรอย่างเงี้ยเราก็แบบเฮ้ยทำไมต้องเปลี่ยนอะไรเงี้ยเราก็บอกว่าทางบริษัทเขาอยากให้
เออ
อ่
เปลี่ยนลุคอยากให้ดู
มันเป็นคอน
า
แบบว่าเป็นคอนเซปต์
เซปต์
อื
ใช่ก็เลยพอตอนนี้เพื่อนก็เริ่มชินแล้วแต่ว่าจะหาง่ายมากเวลาที่จะไปไหน
ม <laughs> ทำสีผมก่อนเลยอย่างงี้
เออ
อุ้ยนั่นน่ะเดี๋ยวมาแต่ไกลเลยยิ่ง
อ่
แต่
อากาศร้อนๆ
า
ต้องบอกว่าพอปรับแล้วดูสวยแล้วก็ดู
ตอนนี้ ค่ะ
ค่ะ
เด่นแล้วก็แบบเหมือนกับว่านำเทรนด์ไม่เหมือนใครด้วยอืม
เออใช่นะเราก็ชอบนะลุคนี้ของน้องๆก็ดูแบบว่าเป่รี้ยวๆดีซ่าๆดีอะนะคะ
ใช ค่ะ
อ่ะแล้วอีกคำถามหนึ่งดีกว่าเมื่อกี้เนี่ย เพลงที่ฟังไปเมื่อสักครู่นี่นะคะคิดถึงจุงเบยจุงเบ
ค่ะ
จุงเบ
ยอะไรอย่างเงี้ยอยากจะรู้จังเลยนะคะว่าเพลงเมื่อกี้ชื่อเพลงอะไร
ย
ชื่อเพลงคิดถึงจุงเบย
คิดถึงจุงเบ
อ๋อก็
มี
ค่ะ
ย
ท่าด้วยนะ
เป็นแบบ
ค่ะคิดถึ
คิดนี่คุณผู้ชมทำตาม
คิดถึง
งอันนี้คิดถึง
จุง
จุงเบ
จุงเบ
คิดถึงจุงเบ
ย
ย ต้องหน้าคิดถึง
ย
จุงเบย
จริงๆนะอะไรอย่างงี้ด้วยนะ
น่ารัก
เออ
นะคะแล้วคิดถึงจะจุงเบยเนี่ยเป็นแนวเพลงแบบไหนแนวไหนคะ
ค่ะ
เป็นลูกทุ่งโทนป๊อปค่ะ
อ๋อเป็นป๊อป
ค่ะเป็นป๊อป dance
ใช
อ่า
แบบส่นุกสนานแบบใช่
สนุกสนานจังหวะสนุกสนาน
ค่ะ
ค่ะอยาก
เต้น
เต้นเต้นกัน
ให้แบบ
ได้
ได้
วัย
ค่ะ
ใช่
ค่ะ
รุ่นเต้นๆกัน
ไหม
แล้วเนื้อหาของเพลงนี้เป็นยังไงบ้างเป็นเกี่ยวกับอะไร
อืม
ถ้าในเนื้อหานะคะมันก็จะเป็นแบบประมาณใน
บ้าง
MV เนี่ยก็คือว่าเป็นหนุ่มไทยที่เขาไปเรียนอยู่ที่เกาหลี
ค่ะ ใช
ค่ะ
่
แล้วเราก็ได้ติดต่อกันพูดคุยกันผ่าน
พูดคุยกัน ค่ะ
ฮะ
Facebook ผ่านโซเชียล
อ่า
ค่
อะไรอย่างเงี้ย
จ้ะ
ะ
ต่างๆก็แบบว่าแล้ววันหนึ่งอ่ะเขาหาย
หายไป
อ่า
ไป เขาหายไปไหนไม่รู้แล้วเราก็เกิดอาการแบบเหมือนว่า
อ่า
คิดถึงจุงเบ
คิดถึงจุงเบยอ่ะคิดถึง
ย
คิดถึงจุงเบ
จุงเบยอะไรประมาณเนี้ย
ย
ค่ะ
อ๋อบอกให้เขารู้เพราะเขาไม่ได้อยู่ใกล้เราอย่าง
อืม อ
ค่ะ
นี้
ื
อืม
มอยู่ๆหายไปเนาะ
ค่ะ
ใช่ค่ะ
เออก็ต้องแบบว่ามี
เออ
ให้รีบกลับมานะอะไรอย่างเงี้ย
อาการ อ่า
เออจิกจิกนิดนึงมามามาเร็วๆนะเห็นความน่ารักของสองสาวแล้ว
<laughs> ล้น อ๋อ แสดงว่าใน MV นี้ก็คุยแบบว่าผ่านกันระหว่างเกาหลีกับไทยในเรื่องในเนื้อเรื่อง
ใช่ค่ะ
ค่ะใช่ค่ะ
ใช่ไหมคะนะคะแล้วใครเป็นคนแต่งเพลงนี้ล่ะคะ
ค่ะพี่เคโนเนมค่ะเจ้าเดิมตั้งแต่สี่สาวซนแซบเลยค่ะ
พี่เคโนเนม อ๋อก็ยังเป็นคนเดิมให้
อืม
ค่ะ
ค่ะ
ตลอดเลยนะคะแต่งให้คุณบุ๋มแหม่มด้วยอ๋อเหรอคะอ๋อแสดงว่าเก่งมากๆเลยนะคะคุณเคโนเน่มคนนี้
อืม ใช นะเพลงฟังติดหูแล้วก็น่ารักนะคะเรียกว่า
ใช
ค่ะ
เข้ากับ่ยุคกับสมัยนี้ด้วย
ค่ะ
ทีนี้ผลตอบรับพอออกเพลงคิดถึงจุงเบยไปเนี่ยเป็นยังไงบ้างผลตอบรับจากแฟน
ค่ะ
ค่ะสำหรับผลตอบรับสำหรับเพลงคิดถึงจุงเบยกับเรา Lady แซ่บเว่อร์ นะคะก็ต้องบอกก่อนเลยว่าผลตอบรับกลับมาดีมากๆเลยค่ะ
ๆค่ะ
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นตอนที่ไปส่งตามคลื่นวิทยุต่างๆตอนนั้นยังไม่เปิดเผยชื่อเลยว่าเป็น Lady แซ่บเว่อร์
ค่ะ ค่ะอ๋อ
ก็มีติดชาร์ต
อืม
อ๋
ด้วย
โอ
ใช่คน้
ค่ะ
อ
ก็แบบติดตามเฮ้ยอยากรู้เขาเป็นใครอะเพลงคิดถึงจุงเบยนี่ใครร้องอะไร
ใคร อ่า
อ่า
อย่างเงี้ย
ค่ะ
อ่าอ่า
คือแบบตอนนั้นนี่ยังไม่มีชื่อเพราะว่าเราก็ยังแบบเหมือนกับว่าคิดชื่อไม่ออกต่อ
ค่ะ
อ่าฮะ
จากสี่สาวสนแซ่บไม่จะชื่ออะไรดี
ค่ะ
ค่ะนะคะ
อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยแบบว่าเออมีติดชาร์ตด้วยคือถือว่าได้การตอบรับที่ดีมากต้อง
ค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณด้วยนะ
อืม
อ๋อค่
คะขอบคุณค่ะ
นะคะก็ถือว่าติดหูมากๆเลยสำหรับคำนี้ที่กำลังฮิตอยู่อะนะพี่เกดเนาะ
ะ ใช่คิดถึงจุงเบยเป็น
ค่ะ
ใช
คำแบบตอนนี้กำลังจุงบุงจุงเบ
่
จุงเบ
เอ
ใช่
ยฝุด
ย
ค่ะ
อ
ฝุดอะไรต่อไป
อ่า
ไม่แน่จะมีคิดถึงฝุดฝุดก็ได้นะ
ไม่น่าจะเป็น
ฝุดฝุดเลย
รักฝุดๆอะไรอย่างเงี้ย
เออนะคะแล้วเมื่อกี้ได้เห็น MV กันไปบ้างแล้วบางส่วนนะคะอยากจะรู้ค่ะว่าถ่ายทำ
ค่ะ
MV กันที่ไหนคะ
The Tree
ค่ะที่ The Tree บางคูวัดนะคะแถว
ใช่ ค่ะ
อืม
อ๋
บางบัวทองอะค่ะใช่มันเป็นแบบ
ค่ะ
อ
เหมือนกับห้างที่ยังไม่เปิดเลยที่ยัง
จ้ะ
ค่ะ
ตอนนั้นก็คือเหมือนว่าเขายังไม่เปิดเป็นทางการเลย
อือหือ
ค่ะ
ไอเรานี่ก็ไปเปิดจริงสถานที่เขาเลยอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> ไปเปิดให้เขาก่อนเลยนี่ใช่ไหม
ค่ะ
ใช่ค่ะ
เหมือนเป็น
บรรยากาศเป็นยัง
ใช่ค่ะบรรยากาศ
เหมือนเป็นอเวนิวอย่างเงี้ยเหรอ
ไงบ้างอ่ะ อือหือ
ใช่เป็นอเวนิวแบบว่ามันจะสวยมากคือเนี่ยเขายังไม่เปิด
อ๋อ ค่ะ
อ๋อ
<laughs> แบบเปิดบางร้านอะไรอย่างเงี้ย
อืม ค่ะ
เออ
แล้วถ่ายทำกันยากไหมคะ
ค่ะ
โอ้โหต้องบอกว่ายากมากๆค่ะ
ก็
ตอนแรกนี่คือง่ายๆสบายๆ
ค่ะ
ค่ะ
เรื่อยๆมาจนถึงช่วงบ่าย
ใช่ค่ะแต่ว่ามี อุปสรรคเล็กน้อยฝน
อย่างไร
ก็คือมีพายุเข้า
อ๋
พายุเข้า
ใช
อ
ฝนต่ก
วันนั้นเนี่ยเรารายงานข่าวสองสาวคนนี้ในรายการซุปเปอร์ลูกทุ่งด้วยที่บอ
ค่ะ
จ้า
กว่ามีฝนตก
อ่
ค่ะ
แล้วทำไมไม่ปักตะไคร้ล่ะคะ
า
เออ
ไม่หนูก็เหมือนมันก็คล้ายๆเหมือนไปปักนะเหมือนกับว่าไปขอเจ้าที่เขา
นะ
ค่ะ
บอกว่า
อ๋อ
อืม
เออวันเนี้ยนะหนูจะไปถ่าย MV นะขออย่า
ค่ะ
อย่าร้อน
ร้อนนะเอออย่า
อ๋อ
เลย
แดดนะแบบว่า
เจอที่มาของคนปักตะไคร้แล้ว
ทำไมถึงพายุเข้าอย่างนี้นี่เอง
อ๋อคือแอนนาไปขอเจ้าที่ไว้ว่าเออขออย่าให้ร้อนเลยอย่างนี้
ใช่ค่ะก็อยากให้แบบว่าเออถ่ายทำแบบว่าแบบ
สบายสบาย
สบายๆเย็นๆไป
แต่ดูภาพแล้วร้อนมากจริงจังนะเห็น
มากๆ
ร้อน
แบบ
เลยค่ะ
ร้อนแบบ
แต่ยังสู้ตายนะบรรยากาศแบบสนุกสนานใช่ไหมคะ
ค่ะ
ก็เลยจากที่ร้อนๆฝนก็เลยตกเลย
อ
ฝืนตก
ม
<laughs> อันนี้ฝนตกเลยนะคะ
นะคะทีนี้เราเห็นแวบๆแล้วล่ะว่าพระเอกหนุ่มของเราเนี่ยหล่อแค่ไหนแต่อยากจะรู้นิดนึงว่าพระเอกMV
อ่า
เรื่องนี้คือ จากมาจากไหนหรือว่าเป็นใครคะตรงนี้
ค่ะ
ค่ะชื่อแบงค์อะค่ะเป็น
ใช
ค่ะ
่
เหมือนเป็นนักศึกษาเนี่ยค่ะ
อ๋
ค่ะ
แล้วก็
อืม
อ
เขาก็ได้ถ่ายได้เป็นพระเอก MV ในหลายๆหลายๆเพลงอะค่ะ
อ
ค่ะ
อ๋อแล้ว
ของ
ืม
ก็เลยมา casting ก็เลยผ่านอย่างเงี้ยเหรอ
หลายๆศิลปิน ใช
อีกอย่าง
คะ
่
หนึ่ง
ค่ะ
ค่ะ
คือหน้าเขาเทรนหน้าเกาหลีด้วยแหละเนอะ
ไปทำหน้าเกาหลีด้วย
อ่
กำลังได้เลยกำลัง
อะไร
า
in trend เลยใช่ไหม
ค่ะ
ค่ะใช่ค่ะ
คะแล้วใครล่ะคะที่จะเป็นผู้กำกับ MV ใครมาเป็นผู้กำกับ MV ให้
ชื่อพี่ไก่
พี่ไก่ค่ะ
ค่ะพี่ไก่ซึ่งเป็นผู้กำกับแบบจากช่อง
พี่ไก่
ช่องเจ็ด
เจ็ดเลยนะคะ
อ
โอ้โห
เลย
ืมนะ
ค่ะ
แต่ดูแล้วนะเหมือนแบบบรรยากาศเกาหลีมากนี่ไงพี่ไก่ใช่
คะ
ค่ะ
ไหม
อ๋อพี่
พี่ไก่
คะ
ค่ะ
ไก่นะพี่ไก่
ธนสิทธิ์
อื
อ๋อเป็นผู้กำกับละครแล้วก็มิว
ม
ใช
ค่ะ
สิกวิดีโอด้วยนะ
่
อ่าฮะ
คะโอ้โหร่ว
ใช้เรียกว่าทีมงาน
มงานกับ professional อย่างนี้ลำบากไหม
นะ
ไม่เลยค่ะ
ตอนแรกเห็นแล้วเป็นยังไงบ้างต้อง
คือ
ยาก
เกรง
คือตอนแรกเราก็ตื่น
ไหม
อ่
เต้น
ตื่นเต้นต
า
ใช่ค่ะ
กใจเอ้ยเราต้องร่วมกับผู้กำกับละครเลยเหรอเนี่ยอะไร
ค่ะ
<laughs>
อย่างเงี้ยแต่ว่าพอได้เจอพี่เขาแล้วได้ไปอยู่
อ่าฮะ
ค่ะ
ในกองแล้วแบบมันสนุกอะ
สนุกค่ะ
อ๋อ
ค่ะเขาแบบว่า relax มากแบบว่า
พี่เขาจะแบบว่าขี้เล่นแบบ
อ๋
ใช่
ชวนชวน
อ
เอ้ยเล่นอย่างนี้นะทำหน้า
ชวนให้แบบสนุกตลอดเลย
ค่ะ
อย่างนี้นะ
อ๋อ
ค่ะ
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
นึกว่าตอนแรกบอกพอรู้ว่าต้องทำร่วมงานกับผู้กำกับคนนี้ละครด้วยอะไรด้วยตายแล้วทั้งคู่แต่งหน้ากันมาเลยเผื่อจะได้เป็นนางองค์นางเอกอย่างเงี้ยอ๋อ
เออ
หวังไว้ประมาณนั้น
นะ
เผื่อพี่เขาเข้าตาการแสดงของเราอะไรอย่างนี้
ค่ะ
เออนะคะเออ
นะ ทีนี้หลังจากที่มี MV นี้ไปแล้วนะคะอยากจะรู้นิดนึงว่าจะมีเพลงอื่นตามออกมาหรือเปล่าหรือว่าจะเป็นเพลงแนวนี้หรือว่าเปลี่ยนแนวไปหรือเป่ล่า
อ่าใช่ใช คิดถึงจุงเบยอ่ะ
อืม
ค่ะถ้าเป็นต่อจากซิงเกิลนี้คิดถึงจุงเบยนะคะก็เร็วๆนี้แน่นอนค่ะกับเพลงช้าก็คือ
อ่
ค่ะ
เปลี่ยน
เป็นเพลง
า
เลยเป็นแนวหว
ช้า
อ๋อเป็น
าน
เป็นหวาน
หวานๆ
อ่า
คือ
ค่ะ
เลย
ค่ะอยากให้แบบว่าแบบ เลดี้ แซ่บเว่อร์ เนี่ยให้มีแบบว่าหลายๆรสเหมือนส้มตำ
หลายๆรสชาติ
อ่
เลย
เอ
ค่ะ
เปรี้ยวห
า
อ
วานมันเค็มอะไรเงี้ย
ค่ะ
ใช่ไหม
จากแซ่บๆละให้เป็นหวานๆบ้าง
อืม
ค่ะ
อ่ะแล้วจากที่แบบว่าตอนแรกเนี่ยมีเพลงแบบเพลงเต้นสนุก
อะไรเงี้ย
อือหือ
สนุกเพลง
ค่ะ
ค่ะ
ช้าแล้วแบบมีคงความเป็นลูกทุ่งไทยเรามีไหมคะในอัลบั้มนี้
ในอัลบั้มนี้เพลงช้าเนี่ยจะเป็นดนตรีจะเป็นมีแบบว่าเป็นดนตรีไทยอะค่ะเป็น
อ๋
ค่ะ
เหมือนแบบ
อ
เป็นมีทำ
มีระนงระนาดเอกอะไรมาร่วม
ประมาณนั้นละค่ะ
อ่า
นิด
ด้วย
มีเข้ามาผสม
มีนิด
นึง
ผสานด้วย
นึง
ค่ะ
แต่ยังคงความแซ่บของสองสาวอยู่
ใช่ค่ะ
ใช
ใช่ค่ะ
อื่ มนะคะ
อืม
น่ะแซ่บในที่นี้ก็คืออาจจะเป็นเสื้อผ้าด้วย
ค่ะ
ใช่
นี
ค่ะ
่
ได้ข่าวมาว่าทำงานกันเยอะมากเลยทั้งคู่เรียนด้วยอะไรด้วยแบ่งเวลากันยังไงอะอย่างแอนนาเนี่ยได้ข่าวว่าโอ้โหนอนตีสี่ตีห้า
ค่ะใช่ค่ะ
ใช
ทำไมหนูไม่นอนเวลาปกติล่ะคะ
่
ก็คือทำงานตอนกลางคืนด้วยอะค่ะใช
ช่วงนี้แอนนาทำงาน
อ่ย่าเข้าใจผิดคุณผู้ชมว่าน้องทำงานกลางคืนอย่างนั้นนะคะ
ไม่ใช่นะคะ
น้องเนี่ยน้องเป็นนักร้องอยู
ไม่ใช่ก็ เป็นนัก
อ่
่
ค่ะ
ร้อง
นี่ไหม
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
า
คะตามที่ร้านอาหารแห่งหนึ่งอะไรอย่าง
ใช
ค่ะ
่ค่ะก็ยัง
นี้เนาะ
อืม
ต้องฝึกกันไปเหมือนถือว่าเป็นการฝึกหน้าเวที
ฝึกหน้าเวที
อ๋
ไปอะค่ะ
ประสบการณ์ด้วย
อ จะได้
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ชินๆแล้วอย่างนุ่นนะคะ
ใช่สำหรับนุ่นก็ช่วงนี้นุ่นก็จะมีเรียนกับทำงานที่กับของ
อ๋อ
อืม
ค่ายอย่างเดียวนะคะ
ค่ะ
อ๋อ
ก็แบ่งแบบว่าช่วงนี้ก็อาจจะมีชนบ้างแต่ก็เราก็พยายามที่จะเคลียร์ให้มันเข้าถึง
ค่ะ
ค่ะ
มากที่สุดอะไรให้ไม่ให้กระทบกันมากที่สุด
อ๋อ อย่างเรื่องเวลาชนเวลาเรียนอย่างเงี้ยก็คือยังไงฝากเพื่อนอย่างเงี้ยฝากเพื่อนไว้หน่อย
ต้อง ฝากเพื่อน เพื่อนช่วยหน่อย <laughs> อะไรประมาณเนี้ยแบบว่า
อืม
<laughs> ค่ะ
ช่วยหน่อยนะอะไรเงี้ยเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวถ้าเสร็จจากช่วงโปรโมทช่วงเนี้ยก็โอเคแล้วอย่างเงี้ย
อ่ะ นะคะ
ค่ะ
อืม
อืม
ซึ่งต้องบอกว่าได้เพื่อน
แล้วได้คุยกับอาจารย์ด้วยปะต้องคุยกับอาจารย์ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะต้องคุยกับอาจารย์ก็ต้องขอบคุณอาจารย์ด้วยที่ให้โอกาสที่แบบว่าให้เหมือนกับว่าเข้าใจการทำงานของเราอะค่ะ
อืม โอ้ ค่ะสำหรับตัวเกดเองเกดก็ต้องขอขอบคุณอาจารย์ด้วยนะคะที่แบบว่าให้เกดมาทำงาน
อืม โอ้ไม่ใช่แล้วค่ะ อันนี้ไม่ใช่นะคะอาจารย์อะไรเอ่ย
อ๋อเหรอ จบมาแล้วเหรอ
อาจารย์อะไรอาจารย์คงหรือเปล่า
เอาเราก็นึกว่าเรา ยังอยู่วัยเรียนน่ะเออ
เออไม่ใช่นะทีนี้สองสาวทำงานด้วยกันขนาดนี้น่าจะสนิทสนมให้เมาส์กันดีกว่านะว่า
ค่ะ
ค่ะ
ทำงานด้วยกันเป็นยังไงบ้างสนุกสนานแค่ไหนต่างคนเป็นยังไงบ้างค่ะ
เออใช่ใช่ ค่ะ
อ่ะแอนนาก่อนแอนนาแอนนา
เอา พอเมานี่แบบมองหน้ากันเลยนะเออจะเมายังไงดี
เออ ไม่กล้าอะไรอย่างงี้หรือเปล่า
แบบประมาณรถคันเดียวกันนะอะไรอย่างเงี้ยเบาๆนะ
เอ อ อ่
ค่ะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่ไปส่ง
า
ไม่ส่ง ค่ะก็ถ้าเป็นเรื่องของนุ่นนะคะ นุ่นเขาจะเป็นคนที่แบบว่าขี้บ่น
ค่ะ รอ
บ่น
อืม
รอรอรอ
ใช่ค่ะบ่นได้ตลอดเวลาบ่นแบบว่าไม่เลือกสถานที่ไม่เลือกเวลาคือ
อืม โอ้
ที่จะบ่นของเธอได้ตลอดเวลาเลย
อืม อ
อะไรประมาณนี้คือแบบ
ืม
อืม
อันนั้นนู่นนั่นนี่นั่นนี่นะอะไรอย่างเงี้ยค่ะจะ
อ่า
หวังดีหวัง
โดนบ่นตลอด
หวังดีเป็น
ดีแบบว่า
อ่อน
ห่วงเพื่อนเป็นห่วง
เออไหนไม่รู้เราก็จะได้บอก
อ่
ใช
เนี่ยทาง่เนี้ยมันไปได้นะอันเนี้ยกินได้นะอันนี้กินไม่ได้อะไรก็บอกเขาแต่ว่าเขาบอกว่า
า อืม
อืม
เราบ่น
อืมเสียใจอ่ะ
ใช่ไหมหวังดีนะ อืม
เออนะคะอ่าแล้วเรา
นะ ทีนี้นุ่นบ้าง
เมามากเมาเพื่อนมาก
ถ้านางนี่ก็จะขี้เศร้า <laughs> อย่างที่รู้ก็คือว่าเขาแบบว่าคือเขาเวลาเขาน้อยเนาะแล้วเขาก็จะนอนแบบมีเวลานิดนึง5
อืม
นาทีเขาก็จะนอนเขาก็จะหลับแม้แต่แบบเมื่อกี้เขาก็เออเผลอหลับไป
อืม
เออ
ติดไฟแดงเขาก็เผลอหลับไป
โอ้
หลับ
นิดนึง
งีบงีบเก่งงีบ
เออ
โอ้
อะไร
เก่ง
ไม่ได้นะอันตรายนะอย่างเงี้ย
ประมาณเนี้ยใช่
ค่ะ
ก็คอยแบบเป็นห่วงก็คือก็เลยแบบว่าพยายามบอกเขาตลอดว่าเออเนี่ยต้องดูแลตัวเองนะอะไรอย่างเงี้ยพยายาม
อืม ค่ะ
ค่ะ
พักผ่อนมีเวลาก็พักผ่อนให้เยอะๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อเพราะว่าทำงานดึกด้วยอะไรด้วย
ใช่ค่ะ
ค่ะ
เนาะอื
นะคะต้องระมัดระวังให้ดีเนาะเพราะทำงานอยู่ตรงนี้เรื่องของเสียงหรืออะไรก็ต้องอาศัยการพักผ่อนอย่างเต็มที่ด้วย
ม ใช่
ค่ะ
นะคะ
นะคะอ่ะสุดท้ายแล้วดีกว่านะคะให้ทั้งคู่ค่ะฝากผลงานกับอัลบั้มล่าสุดนะคะกับทางค่ายรถไฟดนตรีค่ะฝากให้แฟนๆที่ชมอยู่ได้ติดตามกันค่ะ
ค่ะ ค่ะเราสองคน เลดี้ แซ่บเว่อร์ นะคะ ยังไงก็ต้องขอฝากเพลงซิงเกิลแรกที่เพิ่งปล่อยออกไปด้วยก็คือคิดถึงจุงเบยนั่นเอง ยังไงก็ติดตามได้ทางช่องทาง YouTube แล้วก็ถ้าอยากแบบว่า ติดตามเราสองคนว่าเราจะไปที่ไหนอะไรยังไงก็แฟนเพจได้เลยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
พิมพ์ไปว่า Lady นะคะ แล้วก็เว้นวรรคด้วยแซบเวอร์เป็นภาษาไทยแล้วก็กดถูกใจได้เลยค่ะใช
อื ม กดไลค์ไปได้เลยที่แฟนเพจ
ค่ะ
่
Facebook กันนะคะ
ใช่
ค่ะ
มีดาวน์โหลดไหมล่ะ
ค่ะแล้วก็มีดาวน์โหลดนะคะสำหรับใครที่ต้องการอยากมีเพลงของ
ค่ะ
Lady s a v e r นะคะ ไว้ในโทรศัพท์ก็สามารถดาวน์โหลดได้เลยนะคะ ที่ดอกจัน 492257 ค่ะ
ค่ะ แล้วก็กดโทรออกนะคะ
อืม
ตามด้วยรหัสอัลบั้มก็คือ 014 ค่ะ
อ
อ่านะคะ
ื มจำง่ายๆไม่ยากเลยนะคะอ่ะขึ้นให้ดูแล้วด้วยดาวน์โหลด
ใช
ค่ะ
อันนี้นะคะเรียกได้ว่าก็ดาวน์โหลดกันได้
่
ค่ะ
นะคะจะได้คิดถึงจุงเบยอืม
เออนะคะ <laughs> เอาละค่ะนี่เลยวันนี้เนี่ยเราแหมจะไม่พูดถึงเพลงก็คงไม่ได้
ใช่แล้ว
เรามี MV ให้ดูด้วยใช่ไหมคะแต่ว่าวันนี้เวลาน้อยนะคะหมดแล้วเวลาของเรานะคะต้องขอขอบคุณนะคะทุกข้อความทุกการติดตามเลยนะคะและที่ขาดไม่ได้ผู้ใหญ่ใจดีของเราค่ะไม่ว่าจะเป็นฮัสซาดครูซินชูคาเฟ่แล้วก็สโกโน่ค่ะ
ขาดไม่ได้วันนี้เราต้องขอขอบคุณสองสาวนะคะที่
ใช่
ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณพี่อ้อมด้วยนะคะแล้วก็ขอบคุณพี่เกดด้วยนะ
ให้เกียรติมาเรียกว่าพูดคุยกับเราในวันนี้ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
คะและขอบคุณรายการด้วยนะคะที่ให้น้องสองสาวนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
ได้มาทักทายแล้วก็ฝากผลงานเพลงนะคะในรายการนะคะขอบคุณค่ะ
ค่ะ อย่างนี้เดี๋ยวให้ฝากท่าด้วยเรารายการเรามีท่า
อ่า
ค่ะ
สองสาวเมาส์มันทำพร้อมกันได้ไหมสองสาวเมา
สองสาวเมา มัน สองสาวเมา
ส์มั
มั
น
น
น่ารักอ่ะ
อ่ะไปฟังเพลงกันเลยคิดถึงจุงเบ
นะคะอ่ะ จุงเบ ยลาไปก่อนแล้วสวัสดีค่ะ
ย
สวัสดีค่ะ
คิดถึงจุงเบยนะคิดถึงจุงเบยคิดถึงจุงเบยนะคิดถึงจุงเบย โอ้คิดถึงจุงเบย คิดถึงจุงเบยจุงเบยไม่เจอกันนานเท่าไรคิดถึงจุงเบยจุงเบยเธอคิดถึงกันบ้างไหมคิดถึงจุงเบยจุงเบยเขายังไม่มีใครคิดถึงจุงเบยจุงเบยยังไม่มีแฟนใช่ไหมไม่เคยเจอตัวจริงเราเจอกันในออนไลน์แต่เหมือนคนรู้ใจรู้จักกันมานานเธอกับฉันเราต่างสร้างความผูกพันสองเรานั้น happy จุงเบยวันนี้เธอเงียบไปนะวันนี้เธอหายไปเธอหายหน้าไปไหนไม่ออนไลน์เหมือนเคยใจมันเหงาใจมันเศร้าจุงเบยเออเอิงเอยจูบูงูงี้ไอ้ยาไอ้ยา คิดถึงจุงเบยจุงเบยไม่เจอกันนานเท่าไรคิดถึงจุงเบยจุงเบยเธอคิดถึงกันบ้างไหมคิดถึงจุงเบยจุงเบยเขายังไม่มีใคร จุงเบยจุงเบยยังไม่มีแฟนใช่ไหม อะยะ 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 คิดถึงจุงเบยจุงเบยไม่เจอกันนานเท่าไรคิดถึงจุงเบยจุงเบยเธอคิดถึงกันบ้างไหมจุงเบยจุงเบยเขายังไม่มีใครจุงเบยจุงเบยยังไม่มีแฟนใช่ไหมเธอนั้นอย่าเงียบไปนะเธอนั้นอย่าหายไปให้รีบมาออนไลน์จากกดไลค์หัวใจเธอฉันงึมงำมีอาการปั๊มปั๊มเปอเปอใจละเมอคิดถึงจุงเบยอยากนัดมาเจอกันก็อยากนัดมาเจอเธอเฮ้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 ออยากจะสร้างความคุ้นเคยเจอตัวจริงคงจะปิ๊งจุงเบยเออเอิงเอยจูบูงูงีเอียเอีย คิดถึงจุงเบยจุงเบยไม่เจอกันนานเท่าไรคิดถึงจุงเบยจุงเบยเธอคิดถึงกันบ้างไหมจุงเบยจุงเบยเขายังไม่มีใครจุงเบยจุงเบยยังไม่มีแฟนใช่ไหมจุงเบยจุงเบยไม่เจอกันนานเท่าไรจุงเบยจุงเบยเธอคิดถึงกันบ้างไหมจุงเบยจุงเบยเขายังไม่มีใครจุงเบยจุงเบยยังไม่มีแฟนใช่ไหมคิดถึงจุงเบยนะคิดถึงจุงเบยคิดถึงจุงเบยนะคิดถึงจุงเบย โอ้คิดถึงจุงเบย คิดถึงจุงเบยจุงเบยไม่เจอกันนานเท่าไรคิดถึงจุงเบยจุงเบยเธอคิดถึงกันบ้างไหมจุงเบยจุงเบยเขายังไม่มีใครจุงเบยจุงเบยยังไม่มีแฟนใช่ไหมจุงเบยจุงเบยไม่เจอกันนานเท่าไรจุงเบยจุงเบยเธอคิดถึงกันบ้างไหมจุงเบยจุงเบยเขายังไม่มีใครจุงเบยจุงเบยยังไม่มีแฟนใช่ไหม อายะ